สวัสดีค่ะ พวกเราเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่วงใยสุขภาพปอด วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง สอสร้างสรรค์ปราศจากบุหรี่ด้วยตัวเราเอง
ในปัจจุบันปัญหาเรื่องการสูบบุหรี่เป็นปัญหาที่สำคัญของสังคมไทย เนื่องจากบุหรี่เป็นสิ่งเสพติดที่สามารถหาซื้อได้ง่าย และมีขายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จึงทำให้บุหรี่สามารถเข้าถึงผู้เสพได้อย่าง ทั่วถึง บุหรี่นั้นก่อให้เกิดโทษต่างๆ มากมาย ทั้งต่อผู้สูบเองและบุคคลรอบข้าง ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ไม่สูบบุหรี่นี่จะทำให้หูดี หูไม่เสีย คนที่สูบบุหรี่มากๆ หูเสียมาก มีเหตุผลทำไมคนที่สูบบุหรี่หูเสีย เพราะว่าบุหรี่ทำให้เส้นเลือดมันตีบ เมื่อเส้นเลือดตีบหูก็เสีย เพราะว่าหูตาเสียได้ง่าย ดังนั้นการป้องกันนักสูบหน้าใหม่จึงเป็นมาตรการที่สำคัญยิ่ง ทางกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่วงใยสุขภาพปอด จึงสนใจที่จะจัดทำโครงงาน สอสร้างสรรค์ปราศจากบุหรี่ด้วยตัวเราเองค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อสำรวจความเสี่ยงในการสูบบุหรี่และเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ สอง เพื่อส่งเสริมป้องกันและความตระหนักในพิษภัยของบุหรี่ สาม เพื่อแก้ปัญหาการสูบบุหรี่ในวัยเรียน เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า คนมีความเสี่ยงในการสูบบุหรี่ลดลง สอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่มีการสูบบุหรี่ในวัยเรียนจำนวน สี่ คน สามารถลดลงในการสูบบุหรี่ได้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ ทั้งโทษและความอันตรายจากบุหรี่ ที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเราและคนรอบข้างรวมทั้งการส่งเสริมป้องกันและความตระหนักในพิษภัยของบุหรี่ ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงาน ระยะเวลาดำเนินงาน เดือนเมษายน ถึงเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่ในการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนสะอาดเผดิมวิทยา สอง วัดดอนทรายแก้ว วัดโพธิการาม วัดปากน้ำชุมพร สาม โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว สี่ ชุมชนใกล้เคียงค่ะ
การดำเนินโครงงานวิธีการดำเนินงาน หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สอง ประชุมวางแผนจัดทำโครงงานคุณธรรม สาม จัดทำโครงร่างโครงงานคุณธรรม สี่ ประชาสัมพันธ์และรับสมัครสมาชิกแกนนำเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่วงใยสุขภาพปอด ห้า ประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องและสถานที่ที่ดำเนินกิจกรรม การดำเนินกิจกรรมขบวนการสามฝาก ฝากความรู้ ฝากป้องกัน ฝากดูแล ฝากความรู้เริ่มจากกิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมสื่อออนไลน์แอปพลิเคชัน TikTok หรรษา และกิจกรรมประกวดออกแบบโปสเตอร์เพื่อรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ผู้ชนะได้รับของรางวัลและเกียรติบัตรมากมายค่ะ ฝากป้องกันเริ่มจากกิจกรรมอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ กิจกรรมเติมบุญ กิจกรรมต่อมาคือการทำป้ายนิเทศรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ และกิจกรรมติดสติกเกอร์รณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ฝากดูแลเริ่มจากการทำแบบทดสอบการติดบุหรี่ โดยใช้ชื่อกิจกรรมว่าเลิกกันเถอะบุหรี่ และมีกิจกรรมเช้ากลางวันเย็น กิจกรรมลูกอมสมุนไพรเลิกบุหรี่เพื่อลดความอยากบุหรี่ ซึ่งทำมาจากหญ้าดอกขาว แบะแซ น้ำผึ้งน้ำมะนาว น้ำเปล่า และใบเตย โดยนำไปแจกให้วัด โรงเรียนและชุมชนค่ะ มีการขยายเครือข่ายขบวนการสามฝากไปโรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว โดยจัดกิจกรรมที่สู่หนองเป็นต้นค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ในโครงงานนี้คือหลักอริยสัจสี่ หลักอริยสัจสี่ที่เกี่ยวข้องกับโครงงานนี้คือ หนึ่ง ทุกข์เกี่ยวข้องกับกิจกรรมฝากความรู้และฝากป้องกัน สอง สมุทัยเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทำแบบประเมินความเสี่ยงเรื่องการสูบบุหรี่ สาม นิโรธเกี่ยวข้องกับกิจกรรมลูกอมสมุนไพรเลิกบุหรี่ สี่ มรรคเกี่ยวข้องกับกิจกรรมฝากดูแล พระราชดำริบวร บวรเกิดจากการนำตัวอักษรภาษาไทยสามตัวมารวมกัน คือ บ บ้าน ว วัด ล โรงเรียนและชุมชน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักสามห่วงสองเงื่อนเงื่อนไข สามห่วงคือ หนึ่ง ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล สาม การมีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดี สอง เงื่อนไขคือ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้และ สอง เงื่อนไขคุณธรรมค่ะ
ผลการดำเนินงาน โดยทางเราได้สำรวจนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า คนโรงเรียนสอาดเผดิมวิทยา ทางเราพบว่ามีจำนวนนักเรียนที่อยู่ในระดับความเสี่ยงมาก มากที่สุดและติดสารนิโคตินจำนวน สี่สิบ คนที่เป็นร้อยละ แปดจุดห้าสอง หลังจากทำกิจกรรมกระบวนการสามฝาก มีจำนวนนักเรียนที่ลดลงเหลือ สิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ สองจุดสามห้า คนครับ ผลประเมินความพึงพอใจปรากฏโดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปดหนึ่ง และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า หากพิจารณาตามรายกิจกรรม กิจกรรมที่ the best ที่สุดคือเลิกอมสมุนไพรเลิกบุหรี่ครับ พวกเรา
เยาวชนคนรุ่นใหม่ห่วงใยสุขภาพปอด
เยาวชนคนรุ่นใหม่ห่วงใยสุขภาพปอด
ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณครับ